อาจารย์ครับประชาธิปไตยเนี่ยมันคือการประท้วงใช่หรือเปล่าคะเห็นมาทุกยุคทุกสมัยเลย
โอ้เลอะเทอะ
และประชาธิปไตยคือการประท้วงนี่คือ
ประชาธิปไตยก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องการปกครองเสียงข้างน้อยข้างมากอะไรพวกนั้นที่ไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันเรื่องของการ
ค่ะ
คัดค้านเป็นเรื่องของการเรียกร้อง
ค่ะ
ทางการเมือง
ประท้วง
จะประท้วงหรือจะสนับสนุนก็ได้มันไม่ใช่มีแต่ประท้วง
อืม ค่ะ
คนที่สนับสนุนก็ออกมาเคลื่อนไหวได้ไอ้นี่มันเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงเจตจำนงของเรามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นระบบ
ค่ะ
ถ้าเป็นระบบที่เขาไม่ให้มีการชุมนุม
ค่ะ
มึงออกมากูจับเข้าคุกทุกคนอย่างนี้มันก็เป็นเผด็จการ
ค่ะ
มันรัฐธรรมนูญเขายังเขียนไว้เลยเสรีภาพในการชุมนุมมีเออ
อาจารย์สมัยก่อน
มันจะไปโยงอะไรกับเรื่องประชาธิปไตยว่าการประชาธิปไตยคือมีการชุมนุม
ก็เขาอาจจะเห็นบ่อยจนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันไปแล้วในสมัยก่อนนะคะอาจารย์คะ
เขาไม่รู้เรื่องเขาถามแบบไม่รู้เรื่องจับจับต้นชนปลายไม่ถูกต้องโอ้
เขาก็ต้องเลยมาถามอาจารย์เพื่อให้รู้เรื่องไงคะ
ไม่ใช่คือคำถามก็ไม่รู้เรื่องแล้วไปตอบไงล่ะบ้า
<laughs> อ้าวถามแบบชาวบ้านไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนุ่นกลั่นกรองให้
ไม่ใช่ถามแบบชาวบ้าน
ค่ะ
การเชื่อมโยงเนี่ยมันไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ผมไปตอบก็บ้าแล้ว
ฟังจากอาจารย์เดี๋ยวจะเชื่อมได้เองเนี่ยนะคะดูในทุกวันศุกร์หรือว่าดูรายการฟังหูไว้หูทุกวันนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว